สวัสดีค่ะพี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้เรามาเมาส์ภาพแรกจาก The Marvels มาหลายภาพเลยเธอ เราได้เห็นเครื่องแบบยูนิฟอร์มแล้วนะคะ ชอบชุดไหนกันเอ่ย แม่แครอเนี่ย ชุดเก่าจะสดกว่านี้นะคะ By the way I like her hair นะ she braid อะเรียกว่าอะไรวะ ถักเปียข้างหนึ่งสวยขึ้น แม่สวยผอมขึ้นนะคะ แต่ถ้ามาเทียบเทียบกับอันเก่าในกัปตันมาเวลภาคแรกนะคะฉันชอบชุดนี้มากกว่านะ ผ้าถ้ามันมีผูกเอวก็น่าจะสวยนะ เพราะมันก็ดูแบบโล้นๆใช่ไหมตรงเนี้ย รู้สึกว่ามีเข็มขัดดีแล้ว แต่มันเล็กไง แล้วก็แบบ why what's the function นอกจาก decorative นะคะ มีรูปน้องแมวมาภาคเพิ่มไหมคือจริงๆเนี่ย อันเนี้ยนอกจากแครอแล้วที่อยากเห็นก็คือน้องกูสค่ะ ในตัวอย่างจำได้เปล่ามากันเป็นฝูงเลย ก็มีของเล่นขายด้วยนะเธอ แต่นี้เพิ่งเห็นสัมภาษณ์แวบๆนะคะ แม่บรีเองเนี่ย แม่บรีก็ยังแพ้แมวอยู่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า CG ก็จะเยอะ คือไม่ได้แบบมาเจอกันจริงๆ CG งบก็คือเขาแซวเล่นนะ เปลืองในการทำกูสแล้วก็แบบต้องลบน้ำมูกแครอให้ เพราะว่า แพ้อย่างแรงนะคะ หวังว่าน้องจะมาเยอะๆ น้องแมวนะครับนะคะ คนอยากรู้เรื่องอย่างที่สองจากเรื่องนี้คือน้องกูสตายแล้ว เธอไม่สน co-star เหรอคะสองคนค่ะ เอาจริงนะ ฉันก็ชอบ individually หมายถึงว่าโมนิก้าก็ชอบอะสำหรับฉันนะใน WandaVision ส่วนมิสมาเวลเนี่ยไม่ชอบซีรีส์ง่วง แต่น้องเขาอะน่ารักน้องอีมานเนี่ย ไม่มีใครพูดถึงเขาเลยเหรอ เธอดูชุดเทียบกันสามชุดแล้วนะคะ อ่ะดูอันนี้โมนิก้าแรมโบแต่ก็ดีนะคะ มีความขาวขาวดำ คุณบอมแรงมาก ร้านพลาสติกทุกอย่าง20 บาทละค่ะ เธอไม่20นะ อย่าไปว่าเขาอย่าไปบูลลี่จี้อ่ะลองดู อีฮันจะ zoom in ให้ อ่ะดูเนื้อผ้ามันยังมีความลายความแบบ มี detail อ่ะเราดูมาเทียบกันนี่ อันนี้ชุดกีฬาสีเธอ โรงเรียนแบบโรงเรียนอบตด้วยนะ ไม่ใช่โรงเรียนแบบที่แบบเขาจะมีเชียร์เลิศๆอ่ะ ยังดีอยู่ยังดีกว่า แต่ฉันรู้สึกนะ ตัวเนี้ย เด่นสู้น้องอีมานไม่ได้ ความรู้สึกส่วนตัว ว่าเขาน่าจะอยากโปรโมทมิสมาเวล เพราะว่ามิสมาเวลเองเนี่ย ในเดือน August นะคะ ในเดือนสิงหา เขาจะไปฉายในช่อง ABC ช่อง ABC ก็เหมือนแบบ ช่อง7บักกะบูอะไรแบบเนี้ย คือช่องที่มันมีดูได้ทุกบ้านอ่ะ คือเขาอยากจะบิวน้องขึ้นมานะคะ แล้วดูชุดน้องสิ โอ้ยกูกุ้มใจ เธอดูคนอื่นก็ยังแบบ มันยังมีผ้า มันยังมีความมี texture ที่ดูต่างไปอ่ะ แล้วดูนี้สิคะ งบก็ตั้งเยอะนะคะ ชุดสาวอิสลามเธอ The problem is not สาวอิสลามที่มันปกปิด The problem is how cheap the material look เธอดูผ้าสำหรับพี่ออม problem ไม่ใช่ดีไซน์แต่แบบแต่ว่าเป็นด้วยเนื้อผ้าด้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ print on อ่ะ มันเหมือน print on เขาจงใจไหม maybe เขาจงใจก็ได้นะคะ เพราะน้องเขาจะต้องในหนังเนี่ยเขาจะสลับแวบไปแวบมา อาจจะไม่มีชุดอย่างเงี้ยเหรอ แล้วใครตัดมาให้ ใครทำชุดใหม่ให้ตีค่ะ อันนี้นะคะ นานิคุณยายคุณแม่ทำให้ มันแบบมันดูดีกว่าของในอวกาศได้ไงเธอ เปรียบเทียบกันนะคะ น้องมาอยากตุกตุกเลยสองคนนี้เขาเป็นแบบ EV รถ Electric Vehicle รถไฟฟ้าน้องกูมาชุดตุกตุกแกงน้องมากค่ะ มี CG พยายามคิดบวก โอเค สู้ๆค่ะ คิดบวกสั่งจาก Lazada คือจริงๆอ่ะ ชุดสองแบบคือเขาไม่ได้แพงมากหรอก แต่คือพอมายืนข้างๆ ชุดนี้แล้วเนี่ย มันก็เลยดูดีขึ้นไปทันทีนะคะ แต่คือน้องก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แครอลฉันกลัวมากว่า คนยังไม่ได้รู้จักตัวตนเนื้อแท้ของแม่เท่าไหร่เลย นี่ต้องมาแบ่งซีนให้ คือก็ชอบน้องแหละ น้องต้องมาแย่งซีนนะคะ เห็นไหมเขาบ้าบ้าแครอลมาก นี่ แล้วสุดท้ายแฟนก็ได้มาเจอไอดอลในใจ แต่คิดว่าน้องน่าจะมาแนว comedy จ๋าเนี่ย เพราะว่าตัวอย่างที่ออกมานะคะ ก็ดูแบบกากากนิดนึง เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น comic relief นะคะสามคนนี้พลังมาจากแสงพลังแสงเหมือนกันใช่ไหมเป็นเหมือน light energy light base กัปตันมาเวลเองเนี่ยก็จะแบบดูดซับแสงได้หมายถึงว่าถ้าแรงมี blast มาก็ absorb ได้ใช่ไหมแล้วก็ blast ได้นะคะ แล้วก็มี super strength คือแบบแข็งแรง บินได้ส่วนโมนิก้าแรมโบพลังของแรมโบนะคะ เขาสามารถ control มองเห็นแสงได้ ถ้าใครได้ดูใน WandaVision นะ จะเห็นแบบแสง แล้วก็สามารถน่าจะ manipulate ได้อะ blast light ได้นะคะ แล้วก็บินได้ด้วยเธอ เรายังไม่เคยเห็นเขาบินจริง ๆ ใช่ไหม แต่เขาน่าจะบินได้ด้วยนะคะ พลังนางก็ เวลาใครยิงนางก็แบบ manipulate light ให้มันแบบผ่านตัวนางไปได้อะไรแบบเนี้ยนะ ส่วนน้องอีมานเนี่ยพลังของนางก็คือทำเหมือนแบบ blast ไฟให้มันเป็น object ให้มันเป็น physical เรียกว่าอะไรวะ เป็นวัตถุออกมาเลยอะเหยียบ light มือก็แบบปุ้งใหญ่ๆเออปุ้งปุ้งนะคะ พลังแต่ละคนมาจากอนุภาคแสงโฟตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนครับ แล้วดูภาพที่ออกมาเนี่ย เบาดูมีความเป็นเซตอะเหมือนเป็นเซต ออกไม่ถูกมันไม่ได้เห็นสเกล แต่ว่าอันนี้เองเนี่ยภาพใหม่ที่ออกมาเราก็เห็นว่าตัวสโครมันอยู่ด้วยเธอเห็นไหม ยังไม่ทิ้ง plotline นี้ตั้งแต่หนังของตัวเองนะคะ แล้วก็ฟิลลี่ก็มาด้วยนะคะ ก็คิดว่าดีไม่ดีตอนหน้าตอนจบของ Secret Invasion เนี่ย ไม่รู้ว่าแม่บรีจะเสด็จมาด้วยหรือเปล่า อาจจะเป็นการเชื่อมโยงเรื่องราวนะคะ ให้ต่อเนื่อง แต่ฉันไม่รู้ไงว่าคนสมัยนี้อยากจะทำการบ้านอีกต่อไปแล้วหรือเปล่า กับหนังมาเวลนึกออกใช่ไหมแต่ก่อนคือทุกคนจะดูหมดกลัวจะงงๆกันหรือเปล่านะคะ ที่พี่ออมสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือ อะไรทำไมแม่จัดการคนเดียวไม่ได้ ต้องมีอีกสองคนมาเพิ่มด้วย แล้วก็มีฟิลลี่มาด้วยเหรอ ตัวร้ายยิ่งใหญ่แค่ไหนทำไมต้องใช้สามตัว นึกออกไหมคือเจอศัตรูอะไรที่มันจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ภาพที่ออกมานะคะ ตัวร้ายชื่ออะไรซาเว่ไหมเป็น fiancé เป็นคู่หมั้นของพี่ทอมฮิดเดิลสตัน คือฉันดูตัวร้ายแล้วอะ Do we need triple threat? It doesn't look intimidating at all คือมันไม่ได้ดูแบบเห็นแล้วแบบโหตัวร้ายตัวนี้ Or is it the hammer ที่น่ากลัว คือค้อนใช่ไหม คือหรือยังไง รูปหลุดออกมาแล้วพี่ออม Leak for you เหรอคะ เป็นรูปอะไรรูป trailer เหรอ ในภาพนี้เหรอ is that ภาพนี้ที่ทุกคนพูดถึง เธอทำไมแม่หัวล้าน แม่แม่ปัดเป๋มากค่ะ เธอฉันไปว่าแม่ได้ไงเธอหัวฉันสิ ดูหัวฉันกระเดิดขนาดนี้ มีหน้าไปว่าแม่บรีขออภัยแฟนแม่บรีนะคะ อันนี้โมนิก้ามีพลังนะคะ เธอเห็นไหมโมนิก้าลอยได้ เหมือนบินอยู่นอกยานหรือเปล่า โอ้โห กูดีกว่ากระสือลอยนิดนึงทำไมภาพมันเหมือนในแอสการ์ดแอสการ์ดเก่าเลยวะ Oh my lord ลอยมาก เอามาดูภาพซูมดิสี่คน คืออะไร มีแม่สี่คนเหรอ นี่ตัวร้ายหรือแม่เองวะกูงง What's going on นี่ใครบอกกำมลาลอยไม่ขึ้น ฉันจะตีให้เห็นไหมกำมลา เธอลอยออกมาแต่ชุดก็แกงน้องกูมาก สงสัยเรื่องกำไลคงต้องมีอะไรเหรอ Did we see any กำไลเราเห็นกำไลของน้องกำมลานะคะ มีกำไลนะคะ นี่ ตัวร้ายตัวร้ายก็มีกำไลเหรอ Let me see ไหนถือค้อน อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ นี่กำไล หรือว่ามันเกี่ยวกันเป็นแบบ มิตินู มิติอะไรของมันว่าในมิสมาเวลอ่ะ ใช่ไหมมันมีมิติฉันไม่ได้จำผิดใช่ไหมมีมิตินูใช่ไหมฉันลืมไปแล้ว มิตินูนะคะ แต่มันมีการแบบแปลงร่างมาเป็นไอ้นี่ได้ด้วยเหรอ ฉันงงกับอันเนี้ยแหละเนี่ยภาพเนี้ยพี่ออมไม่รู้ว่าตัวร้ายมีพลังอะไร แต่ว่าเขาถือค้อนของโลนินนะคะ แต่ภาพต่อสู้มันดันเป็นแบบเธอเหมือนแปลงร่างนะแต่เธอดูไม่น่ากลัวเลย หรือเป็นสกรอลวะเธอ เป็นซูเปอร์สกรอล Could she be Super Skrull เออ น่าจะเป็น Super Skrull แหละ ฉันก็ลืมไป ฉันก็เพิ่งดู Secret Invasion มานะ ลืมได้ไงวะกู คือแบบแปลงร่างให้เหมือนเขาได้ and also ได้พลังด้วย โอ้นึกออกแล้ว เธอจะให้ฉันพูดถึง Secret Invasion ไหม อ่ะขอพูดนะคะ ใน Secret Invasion ในตอนใกล้ๆจะจบนะคะ ฟิลลี่ก็มี DNA ของแม่ค่ะ เพราะว่าตัว Skrull เองเนี่ย มีการทำการทดลอง จะทำให้เป็น Super Skrull ปกติ Skrull ได้แค่แปลงร่างใช่ไหม แต่อันนี้คือมีพลังด้วย แต่พลังไม่ใช่แบบ ไม่ใช่มองเห็นใครแล้วก๊อปพลังเข้ามาได้เลยไม่ใช่ มันต้องมี DNA ของคนที่เราอยากจะก๊อปพลัง แล้วแสดงว่าตัวร้ายเนี้ยก็น่าจะก๊อปพลังของแครอมา อ๋อมีหน้าล่ะ ถึงต้องเอามาเป็นสามคน คนเดียวไม่พอก็ต้องขอสามโอเค เอาพลังแม่บีไปใส่ตัวเองนะคะ เราต้องมีเครื่องด้วยเนอะ Why is that โรนิน เธอเห็นข้างหลังมาฉันเพิ่งสังเกต โรแนนเหรอคะ โรนินขออภัย ขอไป อีฮันเบอร์ค่ะ โรแนนมันยังอยู่อีกเหรอ มันไม่ได้ตายไปแล้วเหรอ แล้วยังไม่เห็นเลย เขาบอกว่ามี Prince ยอนไม่ใช่ Prince ยาน ปาร์คซองจุน หรือชื่อประมาณเนี้ย เกาหลีโดนแกงทรงผมมากครับ เขาชื่ออะไรนะ ยาน ลองดูยานดิ โอ้ยกูกุ้มใจมาก เห็นของเล่น แน่แล้วมีแครอ princess เออ ดู เรามันเป็นสาย princess กันแล้วมีแครอ princess เขาจะแต่งกับยานเหรอ มันดูเด็กมากเลยเธอตายแล้ว เธอดูชุดนะคะ The Marvel Happy Meal มีกัปตันมาเวล นิกฟิวรี่ มาเวลกรูส Princess แครอฉันงงมาก แสดงว่าแครอต้องแต่งงานเหรอ จะต้องมั่นเหรอ ทำไมเป็น princess เราดู Miss Marvel Prince ยานเธอเป็นยานโฟตอน ครีซูเปอร์มอ ดาเบน เธอรู้ชื่อเขาแล้วตัวร้าย ครี ไม่ใช่ซูเปอร์มอกูอ่านโง่มาก อย่าไปบอกใครว่าจบโทรมาซูพรีเมอร์ ซูพรีเมอร์ค่ะ แต่งกับยานอ่ะ เออทำไมถึงแต่งกัน เขาเอาว่าเป็น fake marriage เหรอ คลุมถุงชนเหรอ แต่อันนี้คนเขาก็แพร่มไปเรื่อยนะทำกันได้ทำกันได้ มีลางสังเห่าน่าจะแนว Family ฉันไม่ค่อยถูกใจ Family แล้วไง เดี๋ยว Blue Beetle ก็ Family อีกนะ Blue Beetle ฉาย August นะคะใช่ไหมวายมีภาพ thank you ที่บอก เธอดีไม่ดีนะ ฉันว่าเดี๋ยวตัวอย่างมันใกล้จะมาแล้วแหละ เราอาจจะไลฟ์อยู่แล้วตัวอย่างมาเลยก็ได้ เพราะมันหลุดมาเรื่อยๆเลยเธอ Don't you think แครอกับโมนิก้านะคะ เธอบรรยากาศคุยกันท่ามกลางสายฝน พี่สัญญาฉันไว้ คุณพี่จะกลับมาจำได้ไหมตอนเขายัง baby โมนิก้ายัง baby เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนปะวะ เป็นแม่เป็นป้าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรในนั้น ใครจำได้บ้าง แล้วก็หายไปเลย นี่ตอนโมนิก้ายังเด็กอยู่ เปิดภาพตอนนางเด็กให้ดูซิแน่ตอนนางยังเด็กอยู่ดีก็หายไปเลย คือเขาต้องมาย้อนอดีตกันเถอะนะแครอโอเค thank you นะคะ น่าจะหายโกรธกันแล้วนะ ดูหน้าแครอ มีความอ่อนโยน แต่หน้าโมนิก้า I don't know แต่ถ้าเป็นเจอ Super Skrull จริง เราก็จะได้เห็นแม่สองเวอร์ชันใช่ไหม มีบรีเพิ่มขึ้นสองอันฉันก็ดีนะ ฉันชอบ ถูกใจถูกใจนะคะเลื่อนขึ้นมาหน่อยโชว์เหม่งแม่นิดนึง thank you คุณพิมพ์นะคะ ไหนมีอะไรอีกไหม มีภาพอะไรอีกไหมอ่ะมีภาพเลโก้เธอ แครอชิปแต่เลโก้ไม่ได้อะไรมากยานไม่ได้บอกเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เปิดเผยเท่าไหร่ เขาบอกว่า according to the news report, the trailer is currently set to release at midnight PST tomorrow, Thursday ถ้าเทียบกับ Bangkok บ่าย 2เธอ บ่าย 2วันพฤหัส รอดูนะคะ วันนี้วันอะไรวันพุธพรุ่งนี้บ่ายๆ จริงบ้างไม่รู้นะ เพราะมันเป็นข่าวลือนะคะ เขาบอกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ อ่ะ อันนี้ก็เอาใจช่วย อันนี้ก็คือ cast and the director นะคะ ชื่ออะไร the director Nina something ไหมผู้กำกับไว้ใจได้ไหม พี่ออมไม่เคยดูหนังที่เขากำกับนะคะ เขากำกับ Candyman คือหนังมันคนละโทนกันเลยเลยบอกไม่ได้ว่ามันจะเป็นยังไง ใครเคยดูไหมเป็นจังใสโทนและสไตล์ผู้กำกับ เพราะอย่างแบบชื่ออะไรวะ ที่กำกับ Eternal อ่ะโจอี้ซาวเราเห็นโทนหรือว่าสไตล์ในการถ่ายทำเขามันถ่ายทอดมาสู่ Eternal แต่ว่าเคที่ช็อตเหรอ เคทช็อตแลนด์ไม่ใช่เคที่เคทช็อตแลนด์เนี่ย ที่กำกับ Black Widow อะสไตล์ของนางอะโผล่ออกมาในหนังได้แค่ประมาณ intro ประมาณเศษ1/3ของเรื่องนอกนั้นโดนมาเวลกลืนหมดสำหรับคนนี้เองพี่อมก็ไม่รู้ว่า คือถ้าผู้กำกับไม่strong จริงๆอ่ะ ก็จะไม่มีลายเซ็นโผล่มา ก็จะโดนมาเวลกลืนหมดนะคะ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงโคอีจา thank you นะคะโคอีแคนดี้แมนน่ากลัวอยู่นะ แต่คือเขาบอกเขามาโปรโมทเขาก็พูดว่าโอ้โหพออยู่ในเซตเองอยู่ในกองถ่ายเวลาใครสงสัยอะไรเรื่อง comic อ่ะก็จะไปถามน้องอีมานนะคะ แล้วคนนี้เนี่ยเขาก็จะมาเขียน comic ของมิสมาเวลเองแล้วด้วยเขียน comic เลย น้องอ่ะน่ารักนิสัยดูแบบดูดีด้วยไม่วีนไม่แตกไม่ฟาดใครด้วย คือน้องก็จะเป็นเหมือนเด็ก nerd nerd พูดเรื่อง comic อะไรที่ตัวเองชอบอ่ะ นิสัยดี คืออยากให้ประสบความสำเร็จนะ แต่คือกลัวใจความ family เธอ อ่ะคลิปนี้นะคะขอบอกลาเป็นทางการ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณคุณพิมพ์ และขอบคุณน้องกัมด้วย น้องกัม donate มาด้วยเหรอ พี่ออมเพิ่งเห็นนะ sorry นะคะ บอกว่า bias คุณบี300% yes ก็ thank you น้องกัมแล้วก็คุณพิมพ์นะคะที่ donate มา cheers cheers ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันในยามดึกเธอ อีก6 นาทีจะเที่ยงคืนแล้ว บุยบุย